นี่นะคะเ,เป็นจากพวงหลีดจากในวังที่มาส่งมาให้กับองค์หลวงปู่ปนะคะเนี่ยค่ะที่นี่คือองค์หลวงปู่ทิมนะคะอาสรีละของท่านยังไม่เผานะคะที่อยู่ด้านในอันนี้เป็นเป็นหุน่นกึูงของหลวงปู่ปะค่ะ ที่หน้าเฟซของแม่ตะวันนะคะที่ขึ้นอยู่เป็นรูปโปรดไหวตอนนี้คือเป็นหลวงปู่ทิมค่ะที่แม่ตะวันขึ้นไว้นะคะพอดีแม่ตะวันก็ไม่รู้คิดยังไงก็เอาขึ้นไว้แล้วก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมากราบท่านจริงๆนะคะส่วนนี้เป็นคำบูชาหลวง,งปู่นะคะที่เห็นแล้วก็นี่มีกองทุนเพื่อการศึกษาที่หลวงปู่ท่านท่านได้ให้เก่มีโรงเรียนวัดด้วยนะคะอันนี้ แล้วก็อัเนียค่ะเป็นของในวังทั้งสิ้นนะคะที่ส่งมาไว้แล้วก็สาราไม้นี่นะคะลงรักปิดทองทั้งสิ้นเลยค่ะรอบตัวสาราเลยนะคะให้เห็นสวยงามสวยงามจริงๆค่ะสวยงามจนไม่สามารถบรรยายได้มีโอกาสมานะคะมาที่นี่การนี่คืออง,งอค์หลวงปู่นะคะองค์หลวงปูง่เมตตาม,มากตอนที่ท่านยังอยูนะะ่การเขียนลายรดน้ํานะคะที่นี่เขียนลายรดน้ําทั้งหมดเลยค่ะ ขาก็ลงเอาไว้นะคะมีโอกาสอยากให้ทุกท่านมานะะจากข้างบนลงสู่ข้างล่างนะคะก็เลยเอาภาพสวยๆง,งามมาฝากนะคะแล้วก็อนุโมทิน้ำโมทนากถินร่วมกันค่ะสาธุ